Garmin Forerunner สองสามห้า เครื่องนี้เปลี่ยนชุดหน้าจอแล้วก็ชุดฝาหลัง กับทางร้าน RockleeBike ใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมานะครับ ชาร์จไฟได้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รายงานไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ เซ็นเซอร์ Heart Rate ทำงานได้ปกตินะครับ แล้วก็ลูกค้ารับตัวซิลิโคนเคส ตัวครอบตัวเครื่องไปด้วยนะครับ ก็ได้เหมือนใหม่เลยนะครับ การทำงานนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ก็เลื่อนลงนะครับ เซ็นเซอร์ Heart Rate ทำงานปกตินะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ สตาร์ท นะครับ ย้อนกลับ ปิดไฟ เปิดไฟนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ของรุ่น สองสามห้า นะครับ ก็แต่ก็ในที่มืดก็เห็นแน่นอนครับ เพราะว่ารายงานให้ลูกค้าทราบไปแล้วนะครับ ก็แนะนำว่า ทุกทุกรุ่นทุกเครื่องนะครับ ที่เปิดซ่อมแล้วจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ ชาร์จไฟเข้าปกติขอบคุณครับ